สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่พี่ เอฟ ซี ทุกท่านเลยนะคะ วันนี้นะคะอยู่ด้วยกันกับน้องเอมมี่อีกแล้วนะคะที่บริษัทเพชรยนต์นะคะสาขาสุวินทวงศ์นะคะและเหมือนเดิมเลยวันนี้จะเจอกับน้องเอมมี่อัปเดตรถยนต์เจ็ดที่นั่งนะคะวันนี้พามาชมกันแบบ relax สบายๆนะอธิบายแต่ละรุ่นแต่ละคันและราคาให้ได้ดูกันค่ะนะคะอ่ะเริ่มจากคันแรกกันเลยคันนี้รถเข้าใหม่ Toyota Fortuner สองจุดแปด ที อาร์ ดี Sportivo ตัว Sigma โฟร์ ท็อปสุดของรุ่นแล้วนะคะคันนี้ลองแค่สีขาวหลังคาดำ black top เท่านั้น ราคาป้ายแดงเนี่ยล้านแปดวันนี้มือสองเหลือ เก้าแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาท ราคาหายไปจากป้ายแดงเนี่ย ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยพี่ได้รถสวยมากคันนี้สีดำรถสีดำเดิมโรงงานนะคะบอกก่อนว่าคันนี้สภาพแรกเข้าเนี่ยโคตรสวยเลยเอมมี่ลงคลิปเดี่ยวไว้ในช่องอะไรเรียบร้อยนะคะเผื่อใครสนใจอยากไปตามหาดูนะคะ คลิปก่อนหน้านี้เลยนะสีดำเอมมี่ลงมาให้เรียบร้อยแล้วตัวนี้นะคะฟรีดาวน์ได้เลยผ่อนเดือนละประมาณ หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน บาทตลอดสัญญาค่ะรถมือเดียวเลขไมล์ เก้าหมื่น โล ท็อปสุดและ ที อาร์ ดี นะคะไมล์ เก้าหมื่น เก้าหมื่นสองพัน นะคะไมล์น้อยมากและคันนี้ซื้อสดไม่มีแวตนะคะจัดไฟแนนซ์ได้ดอกเบี้ยถูก สองจุดสองเก้าเปอร์เซ็นต์ เริ่มต้นล้อแม็กอลลอยขนาดยี่สิบนิ้วนะคะแม็กเดิมสวยมากภายในสวยมากพี่คันนี้อยากให้ชมคลิปเต็มนะก่อนหน้านี้ที่เอมมี่ลงไปเมื่อวาน รถราคา เก้าแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ เก้าแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นรถมือเดียวป้ายแดงค่ะกับคันนี้ ที อาร์ ดี Sigma โฟร์ สีดำใครขับก็ดูมีภูมิฐานหล่อแน่นอนนะคันนี้ นะคะเวลอส หกแสนกว่านะเจ็ดที่นั่งขนาดมินิแวนค่ะไซส์เล็กสีขาวเป็นตัวพรีเมียม เผื่อใครแบบอยากได้รถครอบครัวขนาดเล็กปีใหม่ไม่น้อยนะคะคันนี้ได้รถปีใหม่เลยคันนี้รถปี สองพันยี่สิบสาม ค่ะเลขไมล์ หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน นะราคา หกแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาท เจ็ดที่นั่งออปชั่นครบออปชั่นเยอะนะตัวนี้ ตัวนี้ สองจุดแปด วี ค่ะ Toyota Fortuner สองจุดแปด ตัว V ขับสอง แปดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทรถปี หนึ่งเก้า เลขไมล์ แสนสี่ สวยมากคันนี้รับประกันเลยว่ารถไม่มีอุบัติเหตุชนหนักไม่มีพลิกคว่ำแน่นอนไม่มีจมน้ำกลับสีกอไม้ค่ะเผื่อใครเล็งหาตามหาใครสนใจนะคะคันนี้ฟรีดาวน์ผ่อน หนึ่งหมื่นห้าพัน ผ่อนแค่ หนึ่งหมื่นห้าพัน เท่านั้น นะผ่อน หนึ่งหมื่นห้าพัน เท่านั้นค่ะสวยมากจริงๆหรือจะเป็นตัว อ่า มิว เอ็กซ์ ไหมเนี่ย มิว เอ็กซ์ สามจุดศูนย์ Navi ตัวเลือกเยอะนะคันนี้ตัวเลือกประมาณ สิบ สิบคันเลยนะ หกแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทฟรีดาวน์ผ่อน หนึ่งหมื่นสองพัน ผ่อนแค่ หนึ่งหมื่นสองพัน บาท ผ่อนถูกมาก Legender นี่ Legender นะคะ Toyota Fortuner สองจุดสี่ Legender นะคะรถปี สองพันยี่สิบ เลขไมล์ ห้าหมื่น หนึ่งล้านหนึ่งแสนคันนี้หนึ่งล้านหนึ่งแสนบาทเท่านั้นนะสีขาวฟรีดาวน์ผ่อนอยู่ประมาณ หนึ่งหมื่นเก้าพัน นะฟรีดาวน์ผ่อน หนึ่งหมื่นเก้าพัน ผ่อนถูกมาก หนึ่งหมื่นเก้าพัน ดอกเบี้ย สองจุดสองเก้าเปอร์เซ็นต์ เริ่มต้นอีกเช่นกันค่ะนะคะนี่ก็เป็นตัว Mu X เหมือนกันเนี่ยตัวเลือกเยอะมากๆ Mu X แล้วมีตัวเลือกสเปค ตัวนี้หลายคันมากๆนะพี่นะอยากให้ลูกค้ามาชมรถจริง มาลองชมรถมาลองขับกันได้เลยที่เพชรยนต์ อันนี้จะเป็นตัวท็อปสุดของรุ่นเหมือนกันค่ะ Isuzu Mu X สามจุดศูนย์ โฟร์ wheel ปียี่สิบค่ะเลขไมล์แปดหมื่น แปดแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทฟรีดาวน์ผ่อน หมื่นห้าพัน ผ่อน หมื่นห้าพัน นะคันนี้ สวยมากเป็นตัวท็อปสุด ท็อปสุดและของรุ่น นะคะใครที่สนใจนะตัวเลือกตัวนี้เรามีให้เลือกเยอะหลายคันมากๆเผื่อพี่หาอยู่ นะคะเริ่มต้น เจ็ดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเลขไมล์แสนกว่าแต่คันนี้ได้ไมล์น้อยค่ะพี่ไมล์แปดหมื่น นะคะเป็นตัวท็อป แปดแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทเนี่ย Mu X เห็นไหมคะตัวเลือกเยอะมากๆเลยหลายคัน ตัวเลือกเยอะหลายคันเนี่ย Fortuner Leader เลขไมล์ห้าหมื่น หนึ่งล้านหนึ่งแสนบาท สีขาว หนึ่งล้านหนึ่งแสนบาทเท่านั้นนะพี่นะคันนี้ได้รถไมล์น้อยปีใหม่สีขาวนะคะรถปี สองพันยี่สิบสาม เลขไมล์ห้าหมื่นนะคะรถมือเดียวไมล์แท้สภาพสวยเลยออปชั่นครบฟังก์ชันครบจัดเต็มกล้องสามหกศูนย์นะคะฝาท้ายไฟฟ้าหน้าจอทัชสกรีนนะแอร์ออโต้เกียร์อัตโนมัติหกสปีด เซ็นเซอร์รอบคัน ล้อแม็กขอบสิบแปด โอ้อันนี้น่าใช้งานมากสวยมากๆรถเข้าใหม่ นี่ก็ สามจุดศูนย์ Navi เหมือนกันค่ะตัวขับสอง สวยเหมือนกันรถมือเดียวรถพวกนี้เป็นรถหน่วยงานนะคะปลดระวางของธนาคารออมสินนะคะซึ่งเข้าศูนย์ทุกระยะตลอดการใช้งานซึ่งลูกค้าสบายใจได้เลยนะคะเรื่องการดูแลการ maintenance เนี่ย พวกรถปลดระวางราชการเนี่ยดูแลถึงอยู่แล้วค่ะนะคะนี่อีกคันหนึ่งพี่ดู นะสวยมาก สามจุดศูนย์ Navi เรามีหลายคันหลายรุ่นหลายสเปคให้ลูกค้าได้เลือกชมกันค่ะ นะคะหลายคันหลายรุ่นหลายสเปคให้ลูกค้าได้เลือกชมกันเผื่อใครสนใจจับจองกันได้นะคะในงบแบบ สบายๆนะคะรถมือเดียวป้ายแดง นะคะไม่ช้ำแน่นอนแล้วเราไม่ได้มีแค่นี้นะเรามีตัวเลือกเยอะมากๆเลยค่ะนะคะทั้ง สามจุดศูนย์ ขับสองขับสี่ตัวใหม่ชมใหม่ชมเก่ามีหมดเลยคุณพี่นะคะสำหรับใครนะคะที่แบบอยากดูรีวิวคลิปเดี่ยวเพิ่มเติมนะติดต่อหาเอมมี่ได้เลยที่เบอร์ด้านล่างใต้คลิป ศูนย์ เก้า หก เจ็ด สอง ห้า สอง เจ็ด สาม หก ค่ะเอมมี่ทิ้งเบอร์ไว้ให้ในแคปชั่นนะคะ แอดไลน์ได้เลยนะคะหรือสนใจเข้ามาชมตัวจริงก็มาได้เลยที่เพชรยนต์สาขาสุวินทวงศ์จะเจอกับเอมมี่ได้เลยทุกวันนะคะไม่มีวันหยุดค่ะ และก่อนจากกันวันนี้นะคะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม subscribe ให้ด้วยเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ